วิชาคณิตศาสตร์ คณิตคิดเร็ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องปันความรู้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
เตรียมเรียน
สองครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
สอง
อืม
สอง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 
เท่ากับสอง
แล้วหนึ่งบวกสองอ่ะ
หนึ่งบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
ฮะ
สองนี่
อ่าหนึ่งบวกสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอเคตอบ
สามครับ
โอเค
เท่ากับสาม
อืม สามบวกสองลูก
สามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
นี่
อ่านับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs>
ห้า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 
เท่ากับห้า
เก่งมากเก่งมาก
ห้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าครับ
อืมเก้าครับ
เวลาก็ต้องอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
เท่ากับเก้า
สี่บวกหก
บวกหกเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบครับ
<laughs> สิบครับ
มันอะไรมาตามน้ำอ่ะ
เท่ากับสิบ สี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดครับ
เท่ากับเจ็ด
โอเค ข้อต่อไป อย่าบังเต้
สามบวกหกเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าครับ
เท่ากับเก้า
ถึงหมามาตรงไหนเนาะ
อืม
สองบวกหกเท่ากับเท่าไหร่
สองบวกหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดครับ
กินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บเหนื่อย
เท่ากับแปด
พอดี
หายใจ <laughs> สามบวกสาม
สามเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกครับหกครับหกครับ
เท่ากับหก
เยี่ยม
ได้สิบสองสี่ได้สิบสองในนั้นนะ
หนึ่งบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งบวกเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้านี่ไงเก้าตรงนี้
อืมแล้วอะไรอีก
สิบ สิบค่ะ
เท่ากับ สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ สี่ สี่ครับ
เท่ากับสี่ สามบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดครับ ปสี่ได้แปดเด็กแล้ว
แต่เยอะเหรอ แต่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เท่ากับแปด
แปดแปดสีแดงเลย
อ๋อ
สามบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่สี่ครับ
เท่ากับสี่
ถูกต้องเก่ง อ่ะสี่บวกห้า
ห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าครับ พอแห้งแล้ว
ก็แห้งอีกแล้ว
เก้า สองบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบครับ
เท่ากับสิบ
เก่งมาก
อ้าไม่ดีจังเลยตุ้ม
หนึ่งบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งบวกแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด แปดครับ
ฮะ หนึ่งบวกแปดนะ
เก้า
ทำไมทำไม
เท่ากับเก้าไม่ทันแล้วลูกผิดแล้ว
ห้าเท่ากับเท่าไหร่
สามบวกห้า
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
เท่ากับแปด
อืมเก่ง มั่นใจลูกไม่ต้องกลัวผิดหรอกผิดก็คือผิดป้าไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
คะ
ห้าบวกหนึ่งลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
แล้วก็เท่าไหร่
หก
หกอะไรหกอะไร
หกหก
โอเคหก
หกหกหก
สามบวกหกเท่า
สามบวกหกเท่ากับเท่าไหร่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าครับ
เก้าครับ
ตีใช่หก
เก้า
สี่บวกสี่
เท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดครับแปดครับแปดครับ
เท่ากับแปด
เท่ากับแปด อุ้ยจบแล้ว
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องปัน
ก็ที่
มิวสิค bye bye กันแล้ว
ความรู้นะคะ
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายครับก่อนเร็ว
เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปยัง
เดี๋ยว
บ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบายก่อนเร็วจบคลิปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับเออ
ไว้เจอกันใหม่หรอคะ
<laughs>
<laughs>